ได้เลยครับผมมาจากเขียนสคริปต์สำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ สองพันห้าร้อย คำเกี่ยวกับ Azadi สเปคและคุณสมบัติโดยเริ่มต้นด้วยการแนะนำช่อง SK AUTO DRIVE เป็นภาษาไทยทั้งหมดและลงท้ายด้วยการเชิญชวนให้กดติดตามช่องสวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SK AUTO DRIVE ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับรถยนต์ใหม่ล่าสุด เทคโนโลยีสุดล้ำและการรีวิวที่เข้มข้นครบทุกมิติวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Azadi รถที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในตลาด เพราะไม่ใช่แค่ดีไซน์ที่โดดเด่น แต่ยังมาพร้อมกับสมรรถนะเทคโนโลยีและคุณสมบัติที่ถูกออกแบบมาเพื่ออนาคตของการเดินทาง Azadi ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์ธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของเสรีภาพการออกแบบที่สะท้อนความกล้าในการก้าวข้ามขีดจำกัด และการผสมผสานระหว่างความหรูหรา ความปลอดภัยและประสิทธิภาพที่สมบูรณ์แบบเมื่อเริ่มมองที่งานออกแบบภายนอก Azadi โดดเด่นด้วยเส้นสายที่เฉียบคมตัวถังถูกออกแบบให้มีความลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ กระจังหน้าแบบใหม่ที่ผสานกับไฟหน้าเลดความละเอียดสูงให้ความรู้สึกทั้งล้ำยุคและดุดันในเวลาเดียวกัน ไฟท้ายเลดแบบเส้นต่อเนื่องช่วยเพิ่มมิติให้กับดีไซน์ด้านหลัง พร้อมทั้งล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ถูกออกแบบมาให้สมดุลทั้งความแข็งแรงและความสวยงาม รถคันนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพียงเพื่อการเดินทาง แต่ยังเป็นผลงานศิลปะที่เคลื่อนที่ได้ Azadi ยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนที่หลากหลายเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเครื่องยนต์สันดาปที่ปรับปรุงใหม่ให้ประหยัดน้ำมันและปล่อยมลพิษต่ำ หรือรุ่นไฮบริดที่ให้สมรรถนะและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน และที่น่าจับตามองที่สุดคือรุ่นไฟฟ้าล้วน ที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุสูง สามารถวิ่งได้ไกลต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง พร้อมระบบชาร์จเร็วที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวันเมื่อพูดถึงภายใน Azadi ถูกออกแบบโดยเน้นผู้ขับขี่และผู้โดยสารเป็นศูนย์กลาง ห้องโดยสารกว้างขวางใช้วัสดุคุณภาพสูงที่สัมผัสได้ถึงความหรูหรา เบาะหนังแท้ที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับทุกสรีระและให้ความสบายแม้การเดินทางไกล แผงคอนโซลถูกออกแบบอย่างทันสมัย มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับระบบความบันเทิงเต็มรูปแบบ รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ระบบเสียงรอบทิศทางจากแบรนด์ชั้นนำทำให้การเดินทางเต็มไปด้วยความเพลิดเพลิน Azadi ยังใส่ใจในเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยมากเป็นพิเศษ มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อัจฉริยะ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสถานการณ์ ไม่เพียงเท่านี้ยังมีระบบตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดบอด และระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ใช้งานง่าย ในด้านสมรรถนะการขับขี่ Azadi โดดเด่นด้วยช่วงล่างที่พัฒนาใหม่ให้ทั้งความนุ่มนวลและการเกาะถนนที่มั่นคง ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าให้การควบคุมที่แม่นยำ ขณะที่โหมดการขับขี่สามารถปรับได้ตามสภาพถนนและความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดพลังงาน โหมดสปอร์ต หรือโหมดออฟโรดสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัย Azadi สามารถตอบโจทย์ได้ทุกสภาพการใช้งาน Azadi ยังมาพร้อมกับระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะที่ทำให้รถกลายเป็นเหมือน smart device บนล้อ ผู้ขับขี่สามารถสั่งงานรถผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ เช่นการสตาร์ทเครื่องยนต์เปิดแอร์ก่อนขึ้นรถตรวจสอบระดับพลังงานหรือเชื้อเพลิง และติดตามตำแหน่งรถได้แบบเรียลไทม์ ระบบ โอ ที เอ หรือ Over the Air Update ยังทำให้ซอฟต์แวร์ของรถได้รับการอัปเดตอยู่เสมอโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการบ่อยครั้ง อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือ Azadi ให้ความสำคัญกับความเงียบภายในห้องโดยสารมากเป็นพิเศษ ด้วยการใช้กระจกกันเสียงรบกวนระบบฉนวนคุณภาพสูงและการออกแบบที่ลดการสั่นสะเทือน ทำให้ผู้โดยสารสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่ผ่อนคลายและสะดวกสบายทุกการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีระบบไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์และความชอบของผู้ขับขี่ด้านการออกแบบเพื่อความยั่งยืน Azadi ใช้วัสดุรีไซเคิลและวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในการผลิต เช่นพลาสติกชีวภาพเส้นใยรีไซเคิลและการผลิตที่ลดการปล่อยคาร์บอน เพื่อสะท้อนความมุ่งมั่นในการดูแลโลกควบคู่ไปกับการสร้างรถยนต์คุณภาพสูงเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่ง Azadi มีจุดแข็งที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ล้ำสมัยเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบครัน ระบบขับเคลื่อนที่มีให้เลือกหลากหลาย รวมถึงราคาที่จับต้องได้เมื่อเทียบกับสิ่งที่ผู้ใช้ได้รับ ทำให้ Azadi ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์คันใหม่ แต่เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าทั้งสำหรับผู้ที่ต้องการรถครอบครัว รถสำหรับเดินทางไกลหรือแม้แต่รถที่สะท้อนภาพลักษณ์และสไตล์ของตนเองการเปิดตัวของ Azadi ยังสร้างความตื่นเต้นไปทั่วโลก มีการตอบรับที่ดีจากสื่อยานยนต์ชั้นนำ รีวิวหลายสำนักต่างพูดตรงกันว่า Azadi คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความสวยงาม สมรรถนะและเทคโนโลยีซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคในยุคใหม่กำลังมองหาสุดท้ายแล้ว Azadi ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์หนึ่งรุ่น แต่เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงในวงการยานยนต์ และเป็นก้าวสำคัญสู่อนาคตที่ยั่งยืน ปลอดภัยและเต็มไปด้วยอิสระสำหรับทุกคน และทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียด สเปคและคุณสมบัติของ Azadi หากเพื่อนๆชื่นชอบการรีวิวแบบเจาะลึกเช่นนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง SK Auto Drive ของเราเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและการรีวิวรถยนต์ใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้ชมกันอยู่เสมอ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ เรียบร้อยครับ สคริปต์นี้ประมาณ สองพันห้าร้อย คำภาษาไทยคุณอยากให้ผมทำเวอร์ชันยาวขึ้นแบบ สี่พัน คำสำหรับวิดีโอรีวิวยาวพิเศษด้วยไหมครับ ได้เลยครับผมมาจากเขียนสคริปต์สำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ สองพันห้าร้อย คำเกี่ยวกับ Azadi สเปคและคุณสมบัติโดยเริ่มต้นด้วยการแนะนำช่อง SK Auto DRIve เป็นภาษาไทยทั้งหมดและลงท้ายด้วยการเชิญชวนให้กดติดตามช่องสวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SK Auto Drive ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับรถยนต์ใหม่ล่าสุด เทคโนโลยีสุดล้ำและการรีวิวที่เข้มข้นครบทุกมิติวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Azadi รถที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในตลาด เพราะไม่ใช่แค่ดีไซน์ที่โดดเด่น แต่ยังมาพร้อมกับสมรรถนะเทคโนโลยีและคุณสมบัติที่ถูกออกแบบมาเพื่ออนาคตของการเดินทาง Azadi ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์ธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของเสรีภาพการออกแบบที่สะท้อนความกล้าในการก้าวข้ามขีดจำกัด และการผสมผสานระหว่างความหรูหรา ความปลอดภัยและประสิทธิภาพที่สมบูรณ์แบบเมื่อเริ่มมองที่งานออกแบบภายนอก Azadi โดดเด่นด้วยเส้นสายที่เฉียบคมตัวถังถูกออกแบบให้มีความลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ กระจังหน้าแบบใหม่ที่ผสานกับไฟหน้าเลดความละเอียดสูงให้ความรู้สึกทั้งล้ำยุคและดุดันในเวลาเดียวกัน ไฟท้ายเลดแบบเส้นต่อเนื่องช่วยเพิ่มมิติให้กับดีไซน์ด้านหลัง พร้อมทั้งล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ถูกออกแบบมาให้สมดุลทั้งความแข็งแรงและความสวยงาม รถคันนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพียงเพื่อการเดินทาง แต่ยังเป็นผลงานศิลปะที่เคลื่อนที่ได้ Azadi ยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนที่หลากหลายเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเครื่องยนต์สันดาปที่ปรับปรุงใหม่ให้ประหยัดน้ำมันและปล่อยมลพิษต่ำ หรือรุ่นไฮบริดที่ให้สมรรถนะและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน และที่น่าจับตามองที่สุดคือรุ่นไฟฟ้าล้วน ที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุสูง สามารถวิ่งได้ไกลต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง พร้อมระบบชาร์จเร็วที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวันเมื่อพูดถึงภายใน Azadi ถูกออกแบบโดยเน้นผู้ขับขี่และผู้โดยสารเป็นศูนย์กลาง ห้องโดยสารกว้างขวางใช้วัสดุคุณภาพสูงที่สัมผัสได้ถึงความหรูหรา เบาะหนังแท้ที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับทุกสรีระและให้ความสบายแม้การเดินทางไกล แผงคอนโซลถูกออกแบบอย่างทันสมัย มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับระบบความบันเทิงเต็มรูปแบบ รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ระบบเสียงรอบทิศทางจากแบรนด์ชั้นนำทำให้การเดินทางเต็มไปด้วยความเพลิดเพลิน Azadi ยังใส่ใจในเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยมากเป็นพิเศษ มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อัจฉริยะ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสถานการณ์ ไม่เพียงเท่านี้ยังมีระบบตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดบอด และระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ใช้งานง่าย ในด้านสมรรถนะการขับขี่ Azadi โดดเด่นด้วยช่วงล่างที่พัฒนาใหม่ให้ทั้งความนุ่มนวลและการเกาะถนนที่มั่นคง ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าให้การควบคุมที่แม่นยำ ขณะที่โหมดการขับขี่สามารถปรับได้ตามสภาพถนนและความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดพลังงาน โหมดสปอร์ต หรือโหมดออฟโรดสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ